ชอบกินเยลลี่นะหรือว่าใครที่ชอบแบบขนมแนวเนี้ยผมรับรองว่าอร่อยและของดีแน่นอนนี่คุณดูว่าผมกินไปขนาดไหนเขาฟ้อง รู้ป่ะพี่
찰리 시작하기 전에 먹은 거.
อันนี้ที่พี่แน็กกินก่อนเริ่ม
นี่คือส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ทิ้งเฉยๆนะผมไม่อยากจะโชว์พุงผมมันโชว์ไม่ได้อะเพราะว่าผมกินไปเยอะมากจริง
아
อร่อยไง
Yes, อร่อย
Yes
Again, again. อร่อย
Hey, yesterday happy happy.
Yesterday, every day happy, Charlie.
ไม่ Yesterday happy happy.
You happy?
โอ้ I'm very happy เลย you taste Holland อ่ะ
You jab? Yeah.
<laughs> เออเออ
Okay, Holland, Holland, Holland good.
Holland Holland good.
<laughs> Yes, Holland good.
<laughs> Your hand broken นะเอออยู่ต้องระวังนะ
Yes, I มีความสุข
มีความสุข
อ่ะไม่
มือกูดกูดใช่ไหมดีมาก
Yes. Many to go, many to go, many, many to go, my hand good.
อืม
You know?
ดีผมแม่งตกใจมากนะเมื่อวานอ่ะเออตกใจปนแบบปนชอบไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกหยอกสะดุ้งดิโหดีนะไม่แบบหัวโขกกระทะ
อร่อยอร่อย I like mango. มะม่วง
รับผิดชอบด้วยลั่นเลยคุณต้องให้แม่มาขอผมแล้วนะรู้ป่ะ
뭘
เออคุณเนี่ยกำลังปลุกทีเล็กไนโดซิลิเตอร์ที่มันหลับมากว่า 5-6 เดือนคุณรู้ป่ะ ว่าคุณน่ะไปปลุกมันน่ะ
อร่อย
อืมอร่อย <laughs> ไอ้วันนี่อร่อยขอลองชิมหน่อยอ่ะโอเคโอเคเออ
เพื่อนถามในซองใหญ่มีกี่ถ้วยทำไมกินไม่หมดสักที
อร่อยอร่อย
อืม
진짜. 이거 무슨
You know today I'm very very happy.
Today you happy?
Yes, yes.
You every day happy.
Yes, today I'm very very happy
Why?
because Jello boom. จริงคือเหมือนว่าเรา
Oh, you very very many eating.
ผมบอกให้ มันจะผิดไหมเนี่ยผมกินไปเป็นร้อยอันแล้วเนี่ยก่อนเข้าอ่ะคือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเพื่อนๆเนี่ยน่าจะรู้ว่าผมมาชอบกินขนมเยลลี่อะไรแนวนี้อยู่แล้ว
เขาบอกทำไมให้คนมือเจ็บมาถือถังนี่ถังเจลลี่
เขาเป็น strong girl yeah you strong girl
Yes, I'm stronger.
เขาไม่ได้อ่อนแอแบบที่เพื่อนๆคิดนะครับเขาสามารถวิ่งปีนป่ายอะไรยิ่งกว่าผู้หญิงทั่วไปได้นะครับเพราะว่าเขาคือแบบผู้หญิงที่แข็งแรงมากตั้งแต่ยุคก่อนแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าไปมองว่าเขาอ่อนแอจนไม่สามารถถือของหรืออะไรนู่นนี่ได้นะครับผม
음.
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
ไปเราไปคุยทั้งหลังกล้องมั้งดีกว่าทุกคนว่ามันใกล้ข้างหน้าเกิน
เพื่อนๆทุกออเดอร์นะคะ เราจะได้ตัวโปสการ์ดฟรีทุกออเดอร์นะคะ แต่ตัวนี้ไม่มีลายเซ็นนะ แต่ให้ฟรีทุกออเดอร์ค่ะ
อร่อยอร่อย
ตัวนี้จะได้ไปทุกออเดอร์นะคะ ใครที่ สั่งซื้อ
มาย้ำอีกทีวันนี้เราไม่ได้แค่มีแค่เจลโล่บูมอย่างเดียวนะครับเรามาขายของที่ใกล้เคียงกันมาก จากเจลลี่เจลโล่กลายเป็นมะม่วงนองมะม่วงนัว
พุงโต พุงโต
พุงโตแล้วก็มะขามนัว ใกล้เคียงกันกับเจลโล่บูมอร่อยอันนี้ก็คืออร่อยโคตรๆเหมือนกันนะครับผม
ดูได้ในตะกร้านะคะ
ใครที่ชอบกินแนวนี้นะครับคุณสามารถดูในตะกร้าได้เลยนะเพื่อนๆวันนี้เรามีถึงหลายรสชาติด้วยนะแล้วก็มีหลายแบบด้วยใครที่ชอบ นี่เลยมะม่วงนัว อบ กะปิหอม รสชาติอร่อยมากๆนะครับผมอร่อยจริงๆเข้มข้นไปกินได้อร่อยเลย หนึ่งซองมีกี่ชิ้น มันมีสองขนาดนะ
บังอ่ะ
เดี๋ยวเรามานับให้ฟังกัน